บุญได้แน่นอนแล้ว พุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาทำบุญในวันนี้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์วัดป่าโนนคำสมบัติ จะได้บอกกล่าวอานิสงส์ในการถวายห้องน้ำ จะขอหยิบยกตัวอย่างพระคุณเจ้าพระพากุละ ซึ่งเป็นพระคุณเจ้าที่เป็นเลิศด้วยการมีอาพาธน้อย มีโรคน้อย และอายุยืนด้วย 160 ปี มีไหมทุกวันนี้มีไหม อัศจรรย์ไหมแค่ 80 นี่ก็ว่าเยอะแล้วเนาะ แต่พระคุณเจ้ารูปนี้มีอานิสงส์บุญเก่าที่หนุนนำจากการสร้างห้องสุขาและถวายเภสัชให้ภิกษุ เป็นจำนวนมาก ทำมาต่อเนื่อง ทำมาสม่ำเสมอ ทำมาหลายภพหลายชาติ กุศลผลบุญส่งถึงให้ท่านเมื่อไปเกิดอยู่ในท้องลูกเศรษฐี เพราะทานจะส่งให้รวย เหมือนกับดังท่านทั้งหลายที่มาทำทานในวันนี้ กุศลผลทานนี้จะเกื้อหนุนเกื้อกูล และถ้าทานมีความนอบน้อม มีจิตเลื่อมใส มีใจเคารพ ก็จะส่งให้ไปเกิดในตระกูลสูง ดังพระคุณเจ้าพระพากุละ เกิดกับลูกเศรษฐีที่เมืองโกสัมพี ได้ประมาณ 5-6 วัน พี่เลี้ยงก็นำไปอาบน้ำไปละชำระร่างกายอยู่ที่แม่น้ำคงคา ในขณะนั้นเองปลาตัวใหญ่คิดว่าเป็นก้อนเนื้อ คิดว่าเป็นอาหาร ก็เลยลอยมาควับทีเดียวไปทั้งตัวเลย พอเข้าไปในท้องปลาบุญจะรักษาเราทั้งหลายถ้ามีบุญนะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ถึงคราวตกต่ำก็ไม่สูญหาย ถึงคราวตายก็ฟื้น เทพเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองเหมือนดังพระคุณเจ้าพระพากุระ เป็นเด็กน้อยอยู่ในท้องปลา เกิดความกระวนกระวายที่ปลาตัวใหญ่ ว่ายน้ำไปผิดทิศผิดทาง ลงไปเมืองข้างล่าง ชื่อเมืองพาราณสี ในขณะนั้นชาวประมงก็จับได้ นำไปขายที่ตลาด แล้วคนใช้ของเศรษฐีในเมืองนั้นก็ไปเดินตลาด ไปเห็นปลาตัวใหญ่ โอ้ ต้องซื้อไปให้เจ้านายแล้วนี่ ถ้าทำเป็นอาหารเลี้ยงบริวารนี่จะได้เยอะ ก็เลยซื้อปลาตัวใหญ่นั้นไปที่บ้านเศรษฐีอีกเมืองหนึ่ง พอจะทำครัวไปผ่าท้องออก เด็กน้อยอยู่ข้างใน โอ้ เทวดาส่งมา เศรษฐีเมืองนั้นไม่มีลูก ทรัพย์สมบัติมีทุกอย่างแล้ว แต่มีทุกข์ในใจคือปรารถนาอย่างสุดซึ้ง ปรารถนาบุตร เป็นทุกข์ที่ไม่มีลูก แต่รวยมาก เศรษฐีดีใจ ได้ชุบเลี้ยงเด็กคนนั้น เหมือนดั่งแก้วตาดวงใจ ดีใจมาก ฟ้าส่งมาเทพประทานพร เราก็ปรารถนาพอดี เด็กก็น่ารักทีนี้ แม่เก่าที่เมืองโกสัมพี ก็ส่งคนไปตามหา ข่าวมันดังขึ้นทีนี้ อัศจรรย์ว่าเด็กอยู่ในท้องปลา ก็ไปตามหาแล้วก็แจ้งรายละเอียดทั้งหมด จะขอลูกคืน เศรษฐีก็ไม่ยอมคืน บอกว่าเป็นของตนโดยชอบธรรม เอาไงที่งานเข้าแล้วทีนี้ ถ้าเป็นพี่น้องทั้งหลายจะทำยังไง ตกลงกันได้ไหม ก็เป็นลูกของเขาจริงๆ ลูกแม่คนเดิม เรื่องก็ถึงผู้ปกครองเมือง สมัยก่อนเวลามีเหตุมีเรื่อง เขาจะตัดสินด้วยปัญญา นำเข้าเฝ้าพระราชา แล้วทำการวินิจฉัย พระราชามีปัญญามากก็ทรงทราบว่าเด็กนี้มีบุญมากมีความถูกต้องมีความสำคัญทั้งสองคนทั้ง แม่เก่าพ่อเก่าพ่อใหม่แม่ใหม่ที่นำมาเลี้ยง ก็เลยตกลงให้ว่าอยู่สองตระกูล พากุละนี่คือสองตระกูล4 เดือนให้อยู่กับเศรษฐีเมืองนี้อยู่กับแม่ใหม่ อีก4 เดือนส่งกลับไปอีกเมืองหนึ่งอยู่ด้วยมีความสุขมีบริวารข้าทาสรับใช้ตลอด80 ปีมีความสุขอุดมสมบูรณ์ พอ80 ปีพระพุทธเจ้าองค์พระศาสดาได้ไปเทศนา พากุละก็ได้พาบริวารไปฟังเทศเห็นไหมพี่น้องทั้งหลายหลังจากมีบุญน่ะต้องเอาบุญต่อกุศลคือการฟังเทศ พากุละไปฟังเทศกับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดความซาบซึ้ง อายุ80 ปีไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเมื่อ ไปบวชแล้ว ฟังเทศจากพุทธองค์7 วันปฏิบัติธรรม7 วันต่อเนื่องเนี่ยพระคุณเจ้าถ้าเราปฏิบัติจะเห็นผลนะต่อเนื่อง7 วัน พากุระบรรลุพระอรหันต์ แล้วไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเลยไม่เคยทานยาฉันยาไม่รู้จักแม้แต่มะขามป้อม อัศจรรย์มากภิกษุทั้งหลายก็เกิดอัศจรรย์ใจบอกไม่เคยเจอได้ถวายทานห้องสุขานี่แหละ เป็นจำนวนมากและถวายเภสัชคือยารักษาโรคแก่ภิกษุสงฆ์หรือคนทั่วไป มากด้วยการถวายยาเภสัชและมากด้วยการสร้างห้องสุขาห้องน้ำไว้ในไม่ใช่เฉพาะวัดนะท่านทั้งหลายสาธารณะคนก็ใช้สอยเหมือนกันนั้นเราอย่ามองข้าม การสร้างห้องสุขาห้องน้ำถวายวัดถวายสงฆ์นี่ จัดเข้าในวิหารทานซึ่งเป็นทานที่มีอานิสงส์มากเพราะเป็นถาวรวัตถุ ตลอดการที่คนมาใช้แม้เราผู้สร้างผู้ร่วมอนุโมทนาตายไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์บุญก็ส่งอยู่ตลอดคือบุญเก่าที่เราทำไว้เรียกว่าถาวรวัตถุ หรือถ้าเราชักชวนคนเข้าวัดเป็นเจ้าภาพบวชแนะนำเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้คนเข้าสู่ศีลสู่ธรรมแม้เราตายไปเขาสวดมนต์เขาไหว้พระเขาทำบุญเหมือนเรามาวันนี้บุญก็ส่งถึงบุคคลผู้แนะนำชักชวนโดยอัตโนมัตินี่ความพิเศษของการทำบุญแบบถวายทานที่เป็นถาวรวัตถุ ดังนั้นวัดป่าโนนคำสมบัติได้สร้างห้องน้ำขึ้นแบบพอดีและก็พอเพียงไม่เล็กไม่ใหญ่ให้พระคุณเจ้าได้ใช้สอยมาจากทิศทั้งสี่มาใหม่ๆหรือเมื่อวานนี้ก็เลยถวายวันนี้ซะเลย จะมากหรือน้อย สร้างสิ่งใดนะพุทธบริษัททั้งหลายต้องทำการถวายต้องมีการกล่าวถวายให้เป็นกิจลักษณะผู้ใช้ก็จะได้ไม่เกิดโทษผู้สร้างก็จะได้อานิสงส์เป็นผลสำเร็จดังนั้นวันนี้จึงมาบอกกล่าวถึงอานิสงส์การสร้างห้องสุขาเรียกว่าวิหารทานหรือถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นที่ดับทุกข์จะเป็นผู้มีอายุยืนมีอาพาธน้อยมีโรคน้อยและบุญนี้จะรักษาท่านอย่างที่บอกตกต่ำก็ไม่สูญหายถึงคราวตายก็ฟื้นบุญรักษาบุญคุ้มครองเป็นที่ดับทุกข์แม้ทุกข์ชั่วคราวก็เรียกว่าดับให้ผ่อนคลายสบายกายเมื่อสบายกายก็สบายใจ ดังนั้นอย่ามองข้ามทุกๆบุญในพุทธศาสนานี้ เก็บเล็กผสมน้อย เหมือนเรานี่เก็บสตางค์นี่เก็บ5เก็บ10ไปมันก็ได้ร้อยได้พันเป็นหมื่นเป็นแสนเอง ใช่หรือไม่ วันนี้ท่านทั้งหลายก็มาสั่งสมบุญ